คู่ๆอย่างเงี้ยชอบเลย
เดียวนะ ก็ประมาณนี้นะ มาใช้ให้ดูครับนี่
โอ้โห
อันนี้คือเป็น สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูและพี่ส้มจุกในดูนู Channel นะครับก่อนรับชมคลิปนี้กดไลค์กำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้พี่ส้มจุกพี่นูจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับสาย Black Flame นะว่าในสาย Black Flame เนี่ยสายศรัทธาเนี่ยเราจะใช้อะไรนะครับบางคนเนี่ยเอ๊ะ จะใช้อุปกรณ์แบบไหนดีจะเล่นอะไรดีพี่นุ๊กก็เลยมาทำคลิปเป็นสาย Black Flame ก่อนแล้วกันนะครับซึ่ง สาย Black Flame เนี่ยมันต้องอัพอะไรบ้างก็ค่าสถานะก็ประมาณนี้ครับ นะ ก็อัพศรัทธาเยอะๆ
เดี๋ยวนะ ไอ้ Black Flame เนี่ยก็คือเป็นสายที่ใช้โจมตีด้วยเวทถูกไหมครับ
ใช่มันจะโจมตีด้วยไม่ใช่เวทนะมันจะเรียกว่ามนตรานะถ้าเกิดเวทเนี่ยมันจะต้องใช้คาถาแต่นี่มันมีมนตราเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่นูปใส่มนตราอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวเราพาไปเอากันนะครับ
อืม ได้ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องมาที่ความทรงจำที่เราจะใส่เข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้เรามี
อืมเนี่ยมนตรา
นี่แหละมาดูอันนี้ไปปุ๊บแล้วก็อีกอันนึงก็เอาเป็น ฟังบอล Black Flame นะครับ โอเคซึ่ง
โห
ขั้นแรกเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับก็คือสามารถทำลายศัตรูข้างหน้าได้เป็นแถบเลยแล้วคราวนี้ อีก skill หนึ่งก็คือปาบอลนะครับซึ่งเราจะไปเอากันวันนี้นั่นแหละ
อันนี้พี่นุ๊กใช้บ่อย
ซึ่งมัน work ครับมัน work
เป็น skill หลัก skill หลัก แรงจริง
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้ มาเราตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทสตอมวิวนะครับอยู่ห้องที่ชื่อว่าห้องข้างแท่นยกนั่นเองนะ เราก็ดูว่าเรา
มาตรงนี้ทำไม
โอ้โหตรงนี้เราวิ่งผ่าไป
ได้ออกทางซ้ายไงครับ
เนี่ยวิ่งออกทางซ้ายก็ได้นะ
แล้วจะไปมหารูนเหรอ
ไม่ครับเราจะไปห้องข้างหน้าตรงนู้นข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม นี่เขาก็ลงมาที่นี่ครับ
ว่าตรงนี้ไม่เคยมาเนี่ย
เนี่ยห้องเนี้ยที่เราต้องใช้กุญแจดาบหินนะ อ้าวหมาหนู อ้าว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 
อ่ะตายแล้วเนี่ยตายเนี่ยไปเล่นไฟเนี่ย
เรา ถ้าเกิดใครมาก็ระวังนิดนึงนะครับมีหนูอยู่นะซึ่งตรงเนี้ย
เยอะด้วย
มันจะมี ที่เราให้เก็บของอะไร ไม่ใช่ห้องนี้ลงไปอีก แวบตรงนี้นะ เรา
อ๋อโอเค
ประตูนี้มันเปิดไม่ได้นะครับเราต้องใช้กุญแจดาบหินตรงนี้นะครับเนี่ยตรงรูปปั้นเนี่ยปุ๊บมันก็จะเปิดประตูม่านซึ่งพอเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีหีบ2อัน
โอเคครับ
ซึ่งหีบอันแรกจะได้อุปกรณ์อันนี้ครับ ก็คือซีลนะ หีบอันแรกจะได้อุปกรณ์ เดี๋ยวพี่นูเปิดให้ดูเลย อุปกรณ์อันนี้
เป็นอุปกรณ์เหรอครับ
ใช่ครับเป็นตาประทับนักล่าเทพเจ้านะครับ
อืม
ส่วนอีกอันนึงนะครับหีบนี้แหละเราจะได้เป็นมนตราเป็นหนังสือคาถาซึ่งเราต้องเอาหนังสือเนี่ยไปมอบที่โต๊ะกลมเพื่อที่จะขอเรียนเวทครับ เราก็เลยจะได้เรียนเวทนะตรงนี้หนังสือเป็นหนังสือนะก็ประมาณนี้นะสำหรับชิ้นแรกนะครับผม
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปดูชิ้นที่2กันครับ โอเคครับมาดูชิ้นที่2บ้างเราจะไปเอาที่ไหนนะก็คือตรงนี้ครับเราเลาะขึ้นมาข้างบนเนี่ยมาจนถึงแท่นยกใหญ่เนี่ยนะครับแล้วเราก็ตามทางมานะครับจนในที่สุดเราจะเจอแถวหมู่บ้านกังหันลมเนี่ย นะซึ่งมันจะมีชนชั้นสูงอยู่ตรงนี้ ก็ต้องระวังนิดนึงอย่าเดินชนชาวบ้านนะเพราะว่าชาวบ้านเขา เต้นแรงเต้นกาอยู่นั่นแหละเขาทำกิจกรรมเต้นรำกันอยู่ซึ่ง
เรียกว่ากิจกรรมเข้าจังหวะ
ใช่ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราไปโดนเขาเนี่ยเขาจะหมาหมู่เราเลยนะ ดังนั้นเนี่ย เห็นไหมเขาเต้นกันอยู่นะ
ยังหลอนอ่ะ
เรา ก็ขึ้นไปข้างบนแค่นั้นเอง นะครับ ขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้เราออกซ้ายนิดนึงนะครับ
เพื่อความชัวร์
แล้วเราก็ไปต่อ ส่วนตรงนี้จะมีริมมาริกาถ้าเกิดว่าเราตายเราจะมาเกิดตรงนี้ได้นะเนี่ยริมมาริกาเนี่ยอย่าลืมเปิดสัญญาณไว้ด้วยนะครับ
งานบลูทูธตรงนี้ต้องเปิดนะครับ
ซึ่งตัวที่เราจะมาตีเอาของเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่พี่นุ๊บ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับพอตีเสร็จแล้วเราชนะเราก็จะได้ของมาตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเครื่องถลกมังสาเทพนะครับหลังจากที่เรา ชนะหัวหน้าชนเผ่าชั้นสูงนะเราก็ได้เวทที่พี่นูปอยากได้อยู่แล้วด้วยก็คือเวทที่ชื่อว่าเพลิงทมิฬผลาญลาบเราไปดูกันว่ามันใช้งานยังไง
ว้าวชื่อน่ากลัวจังเลย
เท่มากๆนะครับเดี๋ยวเราเปิดพรตรงนี้ซะหน่อย แว็บ แล้วเรามาดูกันว่ามันคือตรงไหนนะเพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ดูนะนี่ มันคือที่ราบสู่หมู่บ้านกังหันลมนะครับ โอเคอันนี้คือจุดที่เรามาเอาของพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงว่าของมันเป็นยังไงนะครับคลังไอเทม แล้วก็มาที่ไปที่อุปกรณ์ นี่ มันเป็นของที่สามารถใส่ตัว เนี่ยเครื่องถล่มภาษาเทพเนี่ยเราสามารถใส่ ของได้ใส่ เท่าสงครามเข้าไปได้นะครับซึ่งพี่นุ๊วางแผนว่าจะใช้ตรงนี้กับ skill ขวานทองนั่นเอง อ่ะ แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่ skill เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ skill เป็นมนตราหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะเรามาแทนอันนี้นี่ครับ มันคืออันนี้นะครับเพลิงทมิฬผานล่าอันนี้ใครที่เล่นสาย Black Flame นะก็ไม่ควรพลาดนะครับ วิธีการใช้ก็แสนจะเท่ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราไปลองกันตรงนี้ ตายเลยนะครับก็แรงทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับผม อ้าวก็มาลองกันหน่อยนะครับสำหรับอาวุธใหม่กับ มนตราใหม่ที่เราได้มาจากการตี monster ตัวนี้ได้มาแล้วมันมีประโยชน์ยังไงลองดูอาวุธนะ
ดูโอ้โหเท่เลยอ่ะ พี่นุ๊กดูค่าสถานะหน่อย
มันมี Black Flame Tornado ติดมาด้วยนะครับแล้วก็ไปดูที่สถานะใช่ไหม
ใช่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 ฐานะ
สถานะ
โอ้โหบวกไปเท่าไหร่อ่ะนี่อันนี้อาวุธอะไรครับหนึ่งสองสามใช่ไหน
อาวุธสามอาวุธสาม
สามป่ะ อาวุธสามแต่ว่าใส่ช่องใส่นั่นได้ใช่ไหมใส่รูนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเขาไม่ใส่รูนเขาใส่อะไรใส่เท่าสงครามเหรอ
ใช่ มันใส่เท่าสงครามได้ด้วยนะอาวุธตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเรา
อืม
ลองดูกันก่อนจริงมันอาจจะตี monster พวกนี้ไม่ตายหรอก
ลองดูเพราะพี่นุ๊กไป ตีบวกไปเยอะเหมือนกันป่ะ
แต่เนี่ยเราจะเอา มาดูนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยน มนตรานิดนึงนะครับจะเอา Golden Vow หรือว่าสาบานต่อพฤกษาทองมาใส่ไว้ อ่ะ ไปที่ความทรงจำเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ดาบเนาะเราก็ใช้เป็นสาบานต่อพฤกษาทองนะครับอันไหนวะอันนี้
อันนั้นแหละเมื่อกี้
นี่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้
อ๋อโหย มนตราเยอะจัด
วูบ วูบเสร็จแล้วคราวนี้พอเรา จะใช้เนี่ยแหมเราก็ต้องบัฟกันก่อนนะครับ
อืมปัง
ปึ้ง
กลับมาดูค่าชนะอีกทีนี้200กว่ากลายเป็นเท่าไหร่แล้ว
ค่านะ
น่าจะขึ้นไปอีก300กว่าเลยครับไปครับ
300กว่านะ คราวนี้เรามาลองทอร์นาโดตรงนี้ดูนะยืนระหว่างมอนสองตัวนี้ เฮ้ย
อือหืออื้อหือตายแล้วโอ้โหทีเดียวตายเลยอ่ะ
โอ้ตายเลยตายเลยโอเคอันนี้ก็ไปตีบวกมานะก่อนหน้านี้ตีไม่ตายนะ
ตีบวกไปเท่าไหร่นี่14ใช่ไหมครับ โอ้โห
เฮ้ยโอเคอยู่นะ โอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิทอร์นาโดดิวิ่งมาคู่ๆอย่างเงี้ยชอบเลย โอ้โหดอกสุดท้ายนี่แทบไส้ไหล
ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไงเราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับผม มาเรามาดูชิ้นต่อไปกันนะครับชิ้นต่อไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมาดูแผนที่กันนิดนึงถ้าเราซูมเอามาดูก็อยู่ประมาณแถวแถวเอโอเนียหรือว่า ทวีปเคลิตนะครับ หลายๆคนเปิดจุดพรไปแล้วซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่นุ๊กจะพามาที่จุดพรนี้แล้วกันแล้วเราจะวิ่งไปที่นี่ครับภายในหอประธานพรเคลิตนั่นเองไปลุยกัน
อืม ว้า
หลายๆคนเอ๊ะ ยังไม่ได้เปิดจุดวาร์ปเลยเราต้องวิ่งเข้าไปในหอปราสาทนะถึงจะเปิดได้นะครับ
พี่ต้องจุกเลยยังไม่ได้เปิดเลย
เดี๋ยวพี่นุ๊กก็จะเปลี่ยนอาวุธกันไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็
ไหน
จะใช้เป็น ขอปรับนี่นิดนึงนะเพราะว่า ต้องใช้ มนตราที่ เน้นเรื่องของ พวกแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะพวกอัศวินพวกนี้มันแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ ก็ใช้เป็นพวก lightning เนี่ยจะดี นะครับ ป่ะ
หมายความว่าข้างหน้านี้จะเจอเป็น Knight ใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเป็นปราสาทมันก็จะมี knight อยู่ นี่มาแค่นี้เองใกล้ๆนะฮะจากตรงนั้นนะ มันจะเป็นหอคอยอยู่เนี่ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวพี่นุพาไปดู
มีพรไหม
มีแต่ว่ามันจะขึ้นไปยากนิดนึง วิ่งมาตามนี้เลยนะปุ๊บอย่างแรกเลยเราต้องกระโดดตรงนี้ก่อนครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราลงจากม้านะ เราก็ใช้การโจมตีที่เป็นระยะไกลนิดหนึ่งนะ โจมตี เฮ้ย <laughs> ผิดอัน
อ่าอ่าชาร์จเลยชาร์จเลย
ผิดอันชาร์จเลย อุ้ย
ไม่โดนโดนขอนไม้
ตายละตายละเดี๋ยวพี่นุ๊บ
เดินไปข้างหน้าหน่อยดิ เออได้แล้วอย่างเงี้ย โอ้โหพันกว่า
โอ้พันกว่าเมื่อกี้พอดีพี่นูปนั่นด้วยพอดีแล้วก็เรียกม้าครับ เรียกม้านะหลังจากนั้นเราก็ กระโดด2 step มาที่นี่ นะครับ จะยากสักนิดนึงนะ แล้วก็เก็บของซะตรงนี้ แล้วยังต้องไปต่อนะตรงนี้เราก็ขี่ม้ากันไป
แม่เสียวตกจังเลย ไม่มีตรงไม่ต้องไต่ต่อไต่ไต่ขึ้นอะไรไม่ต้องเลยเหรอ
ไม่ต้องยังไม่ต้องไปตรงนั้นนะอ้อเดี๋ยวนะ
อืม
พี่นุ๊บนึกทางก่อน ตรงนี้มันไปไม่ได้เห็นไหม
อืม
ตรงนี้มันไปไม่ได้นั่นหมายความว่าเรารู้สึกว่าจะต้อง
โดดทางนู้นเปล่า
ไม่ ต้อง ยังไม่ต้องฆ่ามาเพราะฆ่าเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นตรงนี้เลยครับ
น่ะไต่ขึ้นนี่ใช่ไหม
หลังจากฆ่าตัวนี้กระโดดมาปุ๊บเราก็ขึ้นตรงนี้เลยนะอันแรกเนี่ย ไอ้ตรงนู้นไม่ต้องไปขึ้นนะ
โอเค อันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้ยังไม่มี monster นะเราต้องมันมีจุดพรให้เราต้องไปก่อน ตรงนี้จะยากนิดนึงใครที่ใช้มาไม่คล่องอาจจะ เดี้ยงได้นะครับ ไอ้
อย่างนี้เป็นต้นโอ้โห
เนี่ย ใช่ มันก็จะตกลงมา
กลับยังไงก่อน
มันก็จะตกลงมานี่ครับ
กลับยังไงก่อน อ๋อกลับมาที่เดิมก่อนเอาใหม่
ตรงนี้มันอาจจะยากนิดนึง
แม่ มันบีบหัวใจเหลือเกิน
พี่ส้มจุกก็ทำตามไปด้วยได้นะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ ลองมากระโดดกันดูนะครับเราจะได้ของที่คุ้มค่าเลยบอกเลย
ขอดู
สำหรับสาย
เอาใจช่วยพี่นูปก่อน
สำหรับ
แล้วพี่ส้มจุกค่อยแอบไปเล่น
ใครเล่นสาย Black Flame บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ พลาดไม่ได้นะครับ ตรงนี้พี่นูขออนุญาตเดินขึ้นไป
เอ๊บเอ๊บ เฉินหวิว
โอเคตรงนี้นะแล้วก็วิ่งไปข้างหน้า
มีข้างหน้ามีหลุมนะ
ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับ มีมอนนะ เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วใจเย็นโอ้โหมันกำลังจะสวนแล้วกำลังจะสวน
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
อื
เกือบไปแล้วนะครับเราก็จะไปต่อนะครับ
ม ใช้คนก็ได้มั้งเนี่ยไม่ต้องใช้ม้าหรอกมั้งเนี่ย
คนน่าจะไม่ไหวนะ อ่ะต่อจากตรงนี้ครับ
โอเคโอ้ยโดดสวยงามไป อ๋อมันเริ่มจะมีแคมป์ไฟระวังร่วงครับพี่นพ
โอเค พอถึงตรงนี้ครับเราต้องปีนแล้วนะอันเนี้ย
เสียวแท้วะ
ซึ่งตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะเจอจุดพรนะครับหลายๆคนก็อาจจะกระโดดตกตายกันอยู่เมื่อกี้สักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าถึงตรงนี้ได้ มีจุดให้ save แล้วดีใจด้วยนะครับผม ซึ่งเราจะมาเปิดจุดพรตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะวิ่งลงข้างล่าง ซึ่งก็ต้องระวังนิดนึงมันจะมีทหารยาม2ตัวเราต้องกำจัดซะก่อนนะใครบอกเลเวลน้อยๆมาบอกโดนเลย ทีเดียวตาย ไปเลย
อ่าฮะ
นะครับ
ฟ้าอ๋อโดดโดดโดดออกทางนี้
ใช่ครับเราจะโดดมาทางนี้เสร็จแล้วคราวนี้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เราต้องกระโดดลงไปอีก เดี๋ยวเล็งก่อน พี่นูบมองไม่เห็น
จะบอกให้โดดไปตรงหลอดไฟอ่ะ
ปึ๊บเสร็จแล้วก็พี่นูบก็จะวิ่งมาทางนี้ครับกระโดดลงมาจากข้างบนเสร็จแล้ววิ่งออกขวามานะครับแล้วเราก็จะลงมาตรงนี้ บึ้ม
อ่าฮะอ๋อมีถล่มนี้เหรอ
มันก็จะถล่มมาแบบนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะวิ่งลงมาที่ตรงนี้แล้วก็ออกขวามานิดนึง แล้วก็กระโดดลงไปข้างล่าง
อืม เฮ้ยเสียวว่ะ
ปึ๊บ คราวนี้เราก็จะกระโดดลงไปตรงนี้อีก แล้วก็ข้ามไป
อ่ะอ่ะอันนี้ต้องกระโดดไหมหรือว่าเดินลงไปเฉยเลยเมื่อกี้เหมือนเดินลงไปเฉยนะ
เดินลงไปเฉยๆครับ เสร็จแล้วคราวนี้ ดูด้วยว่ามี monster ตรงไหนที่เราจะตีได้เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมมันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะจริงๆเราตีได้นะเราก็กระโดดลงไปตรงนี้ก่อน
อืมอืมอืม
โชะ เราก็เอาไอ้ attack ที่เป็นระยะไกลตีได้นะครับ เราก็นี่เลย เรียบร้อยนะครับ
อยู่
เราก็กระโดดลงไปข้างล่าง ตรงนี้แล้วก็ไปตรงที่ทหารนั่งนั่นแหละ
มันเหมือนมีลิฟต์แล้วตรงนี้
ตรงนี้มีลิฟต์ครับจริงๆคนที่มาครั้งแรกลิฟต์มันรออยู่นะ ตอนนี้พี่นูกดสวิตช์ให้มันขึ้นมาก่อน เฮ้ยเตะมันลงได้ปะไป ไป
แต่ได้เหรอเฮ้ย
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็ ตั้งขึ้นลิฟต์ไป
ลิฟต์หรือกรงเนี่ย
เหมือนกรงหนูเลย
อืม
พอเราขึ้นลิฟต์มาปุ๊บนะครับเราก็จะมาถึงตรงนี้เราก็วิ่งเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้โอ้โหรอยเลือดเพียบเลยนะ นี่ จริงๆเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ต้องไปไงต่อรู้ไหมเราต้องปีนบันไดครับ พี่จุกรู้ไหมเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะไปเปิด
อ้อม
ประตู นะครับเราต้องไปเปิดประตูนะ
แอบเปิดประตูฝั่งที่นู้นใช่ไหมให้
ใช่ตอนที่เราเจอไอ้ยามสองตัวมันจะมีประตูปิดอยู่
อ่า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 ไอซีเลย
ใช่คราวหน้าถ้าเราตายขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไม่ต้องไปกระโดดแบบเมื่อกี้นะ เราก็ฆ่ายามสองตัวนั้นเราก็เดินเข้ามาเลยเนี่ยเห็นไหมประตูเนี่ย เมื่อกี้มียามสองตัวที่เราฆ่าไปตรงนี้นะครับ
เปิดเสร็จปั๊บคราวหน้าก็เปิดแล้วเข้าได้ตลอด
คราวหน้าก็วิ่งจากจุดพรมาได้เลยนะครับ เราก็มาตรงนี้ต่อ ลงไปต่อกัน มันก็จะยาวนานสักนิดนึงนะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าทางมัน ลำบาก ไม่ได้วิ่งกันง่ายๆนะแล้วอย่างไม่มีม้าด้วย แต่โชคดีที่ monster มันไม่เยอะมากเหมือนที่อื่นนะที่อื่นนะโอ้โหบางที่แบบ มาเป็นกองทัพเนี่ยอันนี้มีไม่เยอะนะมียามแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเอง
มี มีน้อยแต่คุณภาพคับแก้ว โดนทีเดียวเมื่อกี้แปดหมดแทบหมดหลอดน่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ยระวังเลยครับ
มีตัวเหรอครับ
อันตรายมากใช่ครับ ตรงนี้อันตรายมากนะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ควรจะ บูสต์ พลังงานซะก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ ดูซิ
วิ่งอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
โอ้โหถึกมากอะ
อย่างคือ อือหือ อ้าวสายเวทเหมือนกัน แบบมันแบบเดียวกันเลย สายเลือดเนี่ย อ้าวฮีโร่ฟันติดหิน ทีนี้
อุ้ย บอกเลยว่ามันโหดจริงตัวนี้นะสำหรับพี่นุ๊กเลเวลยังไม่สูงมากครับ เล่นซะ SP หมดเลย ปั๊มก่อน แล้วก็ โอเคไปต่อ อุ้ยเติมเลือดซะหน่อยดีกว่า จากตรงนี้ไปไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ นะไปเก็บของตรงนี้ก่อน
ข้างหน้ามีของให้เก็บด้วย
ใช่เดี๋ยวเรา นี่มีโค้งแห่งรูนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรากระโดดกันต่อนะครับ ฆ่า monster ตัวนั้นได้เรียบร้อยเนี่ยก็เดินมาสุดทางก็เก็บโค้งแห่งรูนเรียบร้อยนะครับแล้วก็มานี่ครับ ปึ๊บปึ๊บเลาะมานะครับเดินดีๆนะไม่ต้องรีบนะครับ <laughs> อาจถึงตกตายได้นะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มาถึงตรงจุดนี้ครับ นะก็จะเจอเสาที่หักๆพังๆเนี่ยซึ่งเราก็เหมือนเดิมครับกระโดดไป
ต้องถล่มแน่เลย
ถล่มลงไปยาวเลย แต่ว่าเราไม่ตายนะเป็นเรื่องแปลก <laughs> มัน
ถ้าเป็นปกตินี่ไส้ไหลไปนะ
ใช่ปกติไส้ไหลแล้วครับ Ctrl Shift P อ่ะคราวนี้เรากระโดดลงมาปุ๊บเสร็จจะเห็นลูกกรงนะครับแล้วก็เข้ากรงไป ลึบลงมาข้างล่าง ถึงไหนแล้ว หลายๆคนบอกโอ้ยยาวไกลเลยนี่ จุดนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจมากขึ้นนะครับก็
เพราะเรามีพร
เรามีพรแล้วนะครับ
เรามีน้องพรนะ
ครับผมแล้วก็ถึงเวลาแล้วนะที่
เห็นประตูสีทองทองนี่
เห็นเจ้าตัวนี้เราก็ต้องสู้กันอีกแล้วนะ
แน่นอน
ขอบูทก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ละเอ้า
บูทสองทีด้วยโอ้โห แน่นอนจริง อือหือ ได้อยู่ อืมเกี่ยวเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วพี่นุ๊กพี่นุ๊กลำบากแล้ว
อุ้ย บอกเลยว่าเหนื่อยมากนี่ครับเจอห้องบอสแล้ว <laughs> แล้วไปลุ้นกันว่าพี่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะ ขอปั๊มก่อน นั่นแหละอันนี้คือ
ไปสู้ได้ อือหือมาดิ
2 hours later.
โอเคหลังจากตีบอสตายนะเราก็จะได้เซตนี้มานะครับทั้งเซตเลยซึ่งก็ เจ๋งพอสมควรนะผ้าคลุมหมวก อะไรผ้าคลุมสาวกมังสาเทพเสื้อคลุมสาวกมังสาเทพกำไลสาวกแล้วก็กางเกงสาวกนะ เห็นไหมเป็นชุดแบบนี้นะครับเป็นชุดของบอสนั่นแหละคือไปตีมันแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่อะเนาะ น่าสงสารเลยฟังดูโอเค
ทำไมถือสองอันจ๊ะทำไมถือสองอันจ๊ะ
ก็
<laughs>
นะ เราก็ให้พี่ส้มจุกไปฆ่าบอสตัวเดียวกันที่อยู่ตรงเมืองกังหันใช่ไหมแล้วก็โยนมาให้เรานั่นเองเพราะว่า
เนี่ยถือสองอันเท่ไปเลย เออ
พี่ส้มจุกได้สายซามูไรไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ
ไม่ได้ใช้ครับ
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะเห็นไหมเนี่ยพื้นแดงไปหมดเลยตายกันเป็นเบื่อนะครับ
โอ้แรงเลย ไหนโชว์ไหนโชว์
โชว์อะไรเอ่ย
โชว์เท่าโชว์เท่า
โชว์เท่า สงครามเหรอ
เออได้มาด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อถ้าเท่าสงครามตรงนี้ไม่มีก็ได้ตั้งแต่ตรงข้างบนนะครับตัวที่เป็น
อืม
หมู่บ้านกังหันนะเนาะ หลังจากที่เราฆ่าตัวเจ้า Godskin Apostle มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราวิ่งเข้ามาข้างในนิดนึงนะเราเปิดหีบสมบัติเราก็จะได้ดาบนักล่าเทพเจ้าซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับสายศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนก็ลองไปดูรายละเอียดได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ดาบเทพเจ้าเหรอ แวบโอ้โหดาบเยอะ
กูดาบเพียบเลยงงเลย
นี่ดาบนักล่าเทพเจ้านะเป็นสายเฮ้ย
อ่ะนี่นี่นี่ เฮ้ยโอเคนะสายสเตนสายสเตนสายเพลิง
สายศรัทธาสายศรัทธาครับ
แล้วมีศรัทธาด้วยนะเนี่ยอืม
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หาอยู่นะ นี่ครับ มาใช้ให้ดูครับนี่
โอ้โห
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่พี่นุ๊กหาอยู่นะสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่คือทั้งหมดในสาย Black Flame ที่แนะนำว่าเราควรมีมาใช้นั่นเอง
โอเค
โอเค
เจ๋งไปเลย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบเห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่นุ๊กและพี่ส้มจุกนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ